สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม วันนี้เราจะมาถามถึงความรู้สึกพี่หนูนานะครับที่
ครับ
วันนี้ได้ช่วย พี่นัทกับพี่เพชรจนถึงฝันอีกหนึ่งฝัน
ค่ะ
พี่หนูนารู้สึกยังไงครับที่ได้ช่วย
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มพี่นัทได้เห็นรอยยิ้มพี่เพชร
ครับ
หลังจากที่
อืม
เรา รู้สึกแย่มากในวันที่ได้ยิน ลูกผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ที่เขาแข็งแกร่ง เขาเป็นคนเงียบๆ
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่เห็นเขาก็จะอยู่ในห้องครัว
อืมๆใช่ๆใช่ๆ
แล้วก็จะทำกับข้าวเขาจะไม่ค่อยสุงสิงกับใคร
ไม่ค่อยไปไหนด้วยเนาะ
ไม่ไปไหนค่ะ
อืมๆ
เขาจะอยู่นิ่งของเขา เขาจะเงียบ
ครับ
หรือไม่งั้นเวลาทำกับข้าวเสร็จเขาก็จะนั่งเงียบกริบ เวลาเราเจอก็พี่เพชรสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อืมๆๆอืมใช่ๆครับ
แค่นั้น ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
แล้วพอวันหนึ่งมาได้ยินบอกว่า พี่เพชรร้องไห้
อาๆ
โอ้โห เรารู้สึกแบบ จิตใจเราแบบมันวูบลงไปที่ฝ่าเท้าอะ
อาๆครับ
มันรู้สึกแย่มาก
ครับ
แล้วมันรู้สึกแบบ สะอึกอยู่ข้างใน เคยเป็นไหม
ครับเคยเป็นเราเหมือนเห็นคนที่เดือดร้อนไหม
อือฮึ ถูกค่ะ
ครับ
มันรู้สึกแย่ค่ะ
อืม
แล้ว เราก็เลย วันนั้นรู้สึกช่วงเช้ามั้งขับรถไปหาพี่นัท แต่ไม่เจอพี่นัท
อืม ครับ
แล้วเราก็เลยถามว่าพี่เพชรพี่นัทล่ะ
อืมๆ
บอกไปทางพูน แล้วเราก็เลยขับรถตามไป
อาๆ
แล้วเราก็ไปเจอ
อาครับ
นั่งหมูบอยู่
นั่ง
ใต้ต้นก้ามปู
นั่งร้องไห้
อยู่ใต้ต้นก้ามปู นั่งอยู่งี้
อืม
แล้วเราก็เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี FC ไม่รู้พี่นัทเป็นอะไร
อืมๆ
แล้วเราก็ได้ยินเสียงพี่นัทร้องไห้
อืม
แล้วมันก็ยิ่งเพิ่มให้เรามีความรู้สึกว่า เราต้องทำอะไรสักอย่าง
อืม
ให้พี่เขายิ้มได้
อืม
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเบียนแบบ พี่โนนาแบบช่วยแบบสุดๆเลยนะ ช่วยแบบอยู่เคียงข้างทุกวันเลยแล้วก็พาเป็น
อยากให้พี่เขาเข้มแข็ง
เป็นทุกอย่างให้เลยนะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องสัญดงสัญญา เรื่องนู่นเรื่องนี่
อืม
โอ้เบียร์เห็นแบบ ช่วยสุดยอดเลย แล้วห้องน้ำนะพี่
ห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ทำ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้พอจะบอกได้ไหมพี่ว่าหมดไปเท่าไหร่ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ ก็ประมาณ3ค่ะ 3ใช่
หลักสาม
เพราะตอนแรกมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก มันก็มีเพิ่มมานิดๆตอนแรกมันก็ปลายๆใช่
อืม มันก็ต่อเติมไปเรื่อยเนาะ อืม โอ้แล้ววันนี้ จะได้เห็นบ้านใหม่แล้วเป็นไงพี่
ก็รู้สึกดีใจแทนพี่นัทค่ะ
พี่คิดว่าเขาจะร้องไห้ไหม
อืคิดว่านะ เพราะเขาเคยพูดและบ่นน้อยใจค่ะว่า
อา
ยูทูบเบอร์มีบ้านกันหมดแล้ว
อืม
เหลือเขาคนเดียวยังไม่มี ค่ะ
อืม
แล้วในวันที่เขาดิ่งที่สุด
อืมๆ
แล้วก็ คือป๊าป๊ามาม่าแกก็ช่วย
อ๋อ
อืม
แกก็รอมา2ปีนะใช่ไหมที่แบบว่า
ปีกว่าๆนะที่แกอยู่
อืมเกือบ 2ปีอะเนาะ
อือฮึ
นะครับ ก็ ช่วยทุกอย่าง โอ้สุดยอด สุดยอดจริงๆนะพี่เบียร์ รู้สึกแบบ ปลื้มจริงๆในความดีแล้วก็ความแบบ ที่แบบช่วยเหลือนะ
ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นแบบภาพแบบนี้อะนะ รู้สึกว่าเวลาเบียร์มาทุกครั้งเบียร์จะเห็นพี่อยู่เคียงข้างเขาแล้วก็ดูแล แบบ มันเป็นที่แบบเป็นภาพที่แบบ เราดูแล้วมีความสุขไหม
ค่ะ
เบียร์เชื่อว่าคนที่ดูอยู่ก็ต้องมีความสุขด้วยเนาะ นะครับ พี่หนูนาจะร้องไห้ไหมถ้าบ้านมาพี่จะดีใจไหม
คือ ก็ดีใจแทนพี่นัทค่ะดีใจแทนพี่นัท
นะ
ดีใจมากเพราะว่าคืออย่างน้อยแกก็ได้มีที่นอนเนาะค่ะ
วันนี้ ที่นอน
ใช่หลังจากที่ฉุกละหุกกันมา ผ่านฝนผ่านหนาวกันมากับพี่เพชรแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วย
อืม ครับ
ค่ะนอนเปียกกัน
วันนี้ก็ฝนตกอะเนาะ
ทั้งที่นอนก็เปียก
อืม
ค่ะ ลำบากนะ
อืมพี่นามีอะไรอยากจะฝากบอกพี่นากับพี่เพชรบ้างครับ
ก็ ยิ้มเยอะๆค่ะ
ยิ้มเยอะๆอืมสั้นๆความหมายแบบลึกซึ้ง
แล้วจะดีเอง ค่ะ คิดดีพูดดีทำดี
อืม
ค่ะเชื่อว่าวันหนึ่งสิ่งดีๆจะกลับมา
อืมนะฮะนี่คือข้อคิดดีๆจาก พี่หนูนานะครับแล้วพี่หนูนาจะช่วยแบบตลอดไปไหมหรือว่า
ก็คือจริงๆอะก็อยากให้พี่เขาทุกอย่างโอเคแล้วเราก็
อืม
โอเคแล้วเราก็ต้องไปเรื่อยๆเพราะเราก็เป็นคนที่ชอบช่วยแต่ละครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็
อืม ไปเรื่อยๆโอ้ พี่จำได้ไหมแบบตอนนี้ช่วยมากี่คนละ
โอ้โฮ นับไม่ได้
นับไม่ได้เลย
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ช่วยมาเยอะเลยเนาะ นับไม่ถ้วนเลย ล่าสุดช่วย คนคนหนึ่งนะครับจนมีบ้านนะฮะ
ก็ ช่วยอาชีพเขาช่วยให้เขามีอาชีพส่วนใหญ่อะ
อืม เออล่าสุดพี่
จะช่วยให้เขามีอาชีพมากกว่า
เออพี่เห็นอะไรนะให้ใครรีดผ้านะล่าสุดบีดูในไลฟ์สดวันนั้นไหม
อ๋อพี่พิม
พี่ฟิล์ม
พี่พิมพ์พี่พิมพ์
พี่พิมพ์คนไหนอ่ะพี่พิมพ์
พี่พิมพ์ที่ขายอาหารตามสั่ง
อ๋อมีอาชีพรีดผ้ามอบอะไรให้ด้วยนะ
ค่ะ ให้เตารีดกับที่รีดผ้าให้พี่เขา
โอ
พี่เขา
้
คืออยากซักรีด
อ
แต่ว่าไม่มีที่รีดผ้าไม่มีที่รองรีด
ื ม อืมก็เลย
เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอามาให้คือการเปิดร้านซักรีดอะแค่สองอย่างก็สามารถทำเงินได้แล้วถูกไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นสิ่งที่มันไม่ได้เยอะมากอะค่ะ ที่เราสามารถทำได้ก็เลย
อืม อ๋อ
เอามาให้พี่เขา
สุดยอดมากนะครับผู้หญิงคนนี้สุดๆจริงๆนะครับใครที่อยู่เคียงข้างแล้ว ได้สัมผัสจะรู้ลึกนะรู้แบบ ขนาดเวลาพูดเรายังแบบรับรู้ได้เลยนะพี่เนาะรับรู้ได้แล้วก็ รับรู้ถึงความจริงใจนะครับคนแบบนี้หายากนะครับทุกคนนะฮะถ้า เรามีคนดีๆแบบนี้เราก็ต้องแบบว่าสนับสนุนเนาะพี่นะครับก็อย่าลืมมากดติดตามในช่องพี่หนูนานะครับให้
ขอบคุณมากค่ะ
100,000 sub นะครับ พี่จะจ้างพี่มาร้องเพลงไหม
จัดไป
<laughs> ไม่ต้องจ้าง
เอามาแล้วมาไหม
มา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 แน่นอน
ต้องมานะ โอเคแล้วเราจะจัดที่นี่
ได้เนาะได้ครับพี่
โอเคไหม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับผมฝากดันช่องพี่หนูนาด้วยเด้อ
จัดไป ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ให้ถึง 100,000 sub ไวๆนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ